ครับแหวนที่ให้ไปก็ต้องใส่ตามรูปประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวรองตัวนี้อีกหนึ่งตัว เราตามด้วยแป้นเดิมนะครับ ใส่แหวนอีกหนึ่งตัว ใส่บูทแล้วก็แหวน แล้วก็ขันน็อตเข้าไป ไม่ต้องแน่นนะครับตรงนี้ ขันแน่นค่อยขันที่ตัวรถอีกทีนะครับ เพราะว่ามันต้องหมุน เพื่อให้ขันน็อต2รูได้2รูตัวยึดกับบอดี้รถ ตั้งแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะครับแล้วก็ ก่อนที่จะอัดหัวข้างบนนะครับ แนะนำให้ดู ตรงนี้ก่อนนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปกระแทกกับสาย ตรงนี้กับสายตรงนี้นะครับ ให้บิด ให้เข้าที่ให้มันไม่โดนนะครับคิดว่ามันไม่โดน แล้วไปสายนี้ก็คือเราดัดได้ดัดไปก่อน นะครับ พอมันหลบได้ที่ปุ๊บแล้วก็อัดน็อต ที่ตอนแรกบอกว่ายังไม่ต้องอัดแน่นนะครับมันก็จะเป็นน็อตตรงนี้ครับอัดให้แน่นเลย อัดให้แน่นปุ๊บก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะต้องไม่โดนแป๊บเบรกมันจะต้องไม่โดนสายตัวนี้นะครับแต่ถ้ามันโดนนะครับเราต้องแกะอันนี้แล้วเอาสาย ABS เนี่ย รัด ติดกับ แป๊บเบรก นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าของผมมันจะติดหรือเปล่า นะครับรูปทรงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ โอเคครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ผมแนะนำให้ ช่างมาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันโดนกันไหมระหว่าง ตรงนี้กับตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ผมก็เช็คแล้วว่ามันห่างกันเยอะนะครับก็ปลอดภัย ส่วนด้านนี้นะครับก็ห่างกันพอสมควร นะครับ ก็ลองให้ช่างเช็คดูนะครับ